ด่าลูกน้องน่ะ เหมือนด่าตัวเองนะ เพราะว่าเราเป็นแม่พิมพ์เขาพ่อแม่ด่าลูกเหมือนด่าตัวเอง ประจานลูกเหมือนประจานตัวเองนะใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวขอบคุณสำหรับ3คนนะครับ ไปกระตุ้นก่อนนครทั้งหมดเลย เกี่ยวกับพิธีของทหารนะยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็ทำงานอยู่กัน2คนอยู่กับพี่โรจน์นะอยู่กับพี่จ่าโรจน์2คนนะ แต่ว่าดูแลในเรื่องของพิธีอะไรต่างๆก็ดูแลตรงนี้นะครับก็ วันนี้มีโอกาสได้มาอบรมคุณธรรม กับครูฝึกก่อนนะฮะต่อไปก็จะอบรมน้องทหารใหม่1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ อบรม แสดงตนเป็นพุทธมามกทหารใหม่ก็ประมาณนี้นะครับครูฝึกจำเป็นมากนะครับจริงๆเราไปฝึกเราไปฟังเราไปอบรมมาเยอะแล้วนะครับในมุมอื่นใน ด้านอื่นนะครับแต่ว่าในด้านของอนุศาสตร์เนี่ย วันนี้อาจารย์เนี่ยแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะว่าครูฝึกเนี่ยไปฝึกกันมาประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามั่นใจในความเป็นครูฝึกในความเป็นมืออาชีพ ทหารเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพเราเป็นครูฝึกเราเป็นครูเนี่ยต้องเป็นอาชีพนะ